สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ Hangar cafe นครปฐมนะคะ เราไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ค่ะ และนี่นะคะพิกัด Hangar cafe ค่ะ พูดง่ายๆจะอยู่หลังมอราชภัฏนะคะ ตรงเซเว่นค่ะ อยู่ใกล้กับหอพักบ้านแสนสุขค่ะ ค่ะ และนี่นะคะเราก็จะพาไปดูบรรยากาศภายในร้านกันเลยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศ อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะ ที่แบบว่าเห็นวิวน้ำตกนะคะ แล้วก็มีที่นั่งค่ะ นี่ที่นั่งมีพัดลมด้วยนะคะ พัดลมยังเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ พัดลมเปิดไม่ได้
ค่ะ
ถังนะคะ แบบเป็นซากรถถังค่ะ
และเราจะพร้อมรบกันแล้วค่ะ เราไปรบ
เราจะไปรบกันนะคะ ไปรบกับเขมรค่ะ ไปกันเลย
ค่ะ เราจะไปรบกัน อันนี้จะเป็นหลังน้ำตกนะคะ นี่
นี่
ข้างหน้าก็จะเป็นน้ำตกค่ะ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้
ส่วนอันนี้จะเป็นที่นั่งแบบคนที่รักความสงบนะคะสำหรับใครที่พากิ๊กมานะคะก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้ค่ะ
ที่ นี่ค่ะ แต่เราโอ๊ย อืม ค่ะ หลังน้ำตกค่ะ มีที่นั่งเย็นสบาย
นี่นี่ดูนี่อันนี้จะเป็นพวกเหมือนเป็น
ตรงนี้
ทหารเป็นรถถังอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ เครื่องมือการรบพร้อมมาก
นี่เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้กันเลย
นี่ค่ะ ที่นั่งเราจะอยู่หลังน้ำตกนะคะ
ที่นั่งแบบ luxury มาก ไปแล้วมานั่งกันเร็ว
ว้าว โค้งค่ะ
สบายมากค่ะสำหรับแบบเหมาะกับการทำงานได้ค่ะทำงานหรือจะมาแบบมาถ่ายรูปเล่นได้นะคะ
สงบ
พามาเดทกับแฟนได้
ค่ะ แล้วในทางร้านนะคะ ก็จะมีให้อาหารน้องปลาค่ะ ถุงละยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศทั้งหมดภายในร้านนะคะ ทางร้านก็จะมีชาขนมกาแฟไอติมต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีเป็นอาหารจานหลักค่ะ อาหารทานเล่นค่ะ เยอะแยะมากมายค่ะ ขอจบการนำเสนอสถานที่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ